เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของเราประจำเที่ยงวันนี้นะครับกับภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับก็ล่าสุดเองได้ออกเดินทางนะครับไปเยือนประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ถึง สี่ ฉบับครับ
ใช่แล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศ เพื่อเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะคะกำหนดการในการเยือนในครั้งนี้คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ และทำความรู้จักกับผู้นำจีนมากขึ้น และเร่งความร่วมมือที่ค้างให้เป็นรูปธรรมนะคะ ส่วนในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จะหารือทวิภาคีกับนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีของจีน และหลังการหารือจะมีการลงนามความตกลง และบันทึกความเข้าใจ สี่ ฉบับด้วยกัน ฉบับแรกนะคะจะเป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งธนาคารชำระดุลเงินหยวนในไทย ระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารประชาชนจีนค่ะ ส่วนฉบับที่สองนะคะเป็นความตกลงทวิภาคีแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลหยวนและสกุลบาทค่ะ ขณะที่ฉบับที่สามนะคะคือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และธนาคารแห่งประเทศจีน ส่วนฉบับที่สี่คือบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือทางวิชาการ ด้านทรัพยากรน้ำและชลประทาน ระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย กับทางกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนนะคะ นอกจากนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จะเยี่ยมคารวะนายจางเต๋อเจียง ประธานสภาประชาชนแห่งชาติจีน นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน รวมทั้งมีกำหนดการหารือกับผู้บริหารบริษัทหัวเว่ยและเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมรถไฟแห่งประเทศจีน โดยจะมีการทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูง จากสถานีรถไฟทางใต้แห่งกรุงปักกิ่ง ไปยังนครเทียนจิน ก่อนที่จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งถึงในไทยในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ